วังจักรพงษ์ หรือบ้านจักรพงษ์ ตั้งอยู่ที่ถนนมหาราช เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ติดกับโรงเรียนราชินี เคยเป็นตำหนักส่วนพระองค์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ต่อมาตกเป็นของทายาทคือ หม่อมราชวงศ์นริศรา จักรพงษ์ ปัจจุบันวังจักรพงษ์เป็นที่ตั้งของสำนักพิมพ์ ริเวอร์บุ๊ค จักรพงษ์วิลล่า และมูลนิธิโลกสีเขียว จอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ได้ให้สร้างวังจักรพงษ์ขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพื่อประทานให้เป็นวังที่ประทับของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ตลอดจนใช้เป็นที่ประทับพักผ่อน รับรองพระอาคันตุกะ และเป็นท่าเรือส่วนพระองค์ นอกเหนือจากวังที่ประทับคือ วังปารุสกวัน โดยเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถจะทรงเรียกบ้านหลังนี้ว่าวังท่าเตียน ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ใช้เป็นที่ประทับชั่วคราวของสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อครั้งทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษ รวมถึงช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรได้ยึดวังปารุส เป็นกองบัญชาการ ก็มีการแปรพระราชฐานมาประทับอยู่ที่วังนี้ จนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์เสด็จกลับจากการศึกษาที่ประเทศอังกฤษ พร้อมหม่อมอลิซาเบธ ผู้เป็นชายาจึงเปลี่ยนชื่อวังนี้เป็นวังจักรพงษ์และปรับปรุงเป็นที่ประทับสืบมา เมื่อพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ สิ้นพระชนม์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก วังจักรพงษ์จึงตกเป็นของทายาทเพียงคนเดียวของราชสกุลจักรพงษ์คือ หม่อมราชวงศ์นริศรา จักรพงษ์ วังจักรพงษ์สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก เป็นอาคารตึกสไตล์อิตาเลียนวิลล่า สร้างโดยสถาปนิกชาวอังกฤษ ชื่อ โปรเฟสเซอร์ เอ็ดเวิร์ด ฮีรี ซึ่งเป็นผู้ออกแบบสถานทูตอังกฤษที่ถนนวิทยุ ตอนหน้ามีสองชั้น ปีกซ้ายตอนในก่อสูงขึ้นเป็นสามชั้น และมีหอสูงหลังคาทรงโดม อีกชั้นหนึ่ง มีมุขที่ตอนกลางอาคารเพียงมุขเดียว บริเวณผนังมุขก่อเป็นเสานูนประดับลวดลายปูนปั้นบริเวณหัวเสาชั้นสอง และใกล้ฐานชั้นล่าง ส่วนที่เป็นหอสูงเป็นที่บรรจุของพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ด้านล่างตรงห้องนั่งเล่นจะทำเป็นกระจกทรงโค้ง เพื่อให้สามารถมองเห็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เต็มตา ปัจจุบันวังจักรพงษ์ยังเป็นที่พำนับของหม่อมราชวงศ์นริศรา จักรพงษ์ ซึ่งใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในประเทศอังกฤษกับบุตรชายคนเล็ก ส่วนบุตรชายคนโตฮิวโก้ จุลจักร จักรพงษ์ พักอยู่ที่เรือนไม้สองชั้น ใกล้สระน้ำบริเวณวัง ส่วนหน้าวังที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาจัดเป็นโรงแรมขนาดสามห้อง ชื่อว่าจักรพงษ์วิลล่า